สวัสดีครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่าประสบการณ์กุมารทองนะครับ ต่อจากองค์แรกที่ผมได้มาครับ กับองค์ที่สองแล้วนี่ก็คือองค์ที่สามนะครับ ที่ผมได้มา ตอนที่ผมเรียนมัธยมนะผมจำได้นะครับ องค์นี้ชื่อ พี่ฉัตรแก้วครับ ผมไปได้มาจากตอนที่สมัยก่อนผมไปวัดสามง่ามนะครับ แล้วก็แต่ไม่ได้เช่าที่วัดสามง่ามนะองค์นี้เพราะว่าตอนนั้นหลวงปู่แย้มไปเป็นประธานในการ ฝังลูกนิมิตที่วัดดอนตูมครับ องค์นี้ผมไปเลือกไปทำบุญที่วัดดอนตูมฝังลูกนิมิตฮะหลวงปู่แย้มเป็น เขาเรียกประธานฝังลูกนิมิตแล้วผมก็ไปเช่าองค์นี้มานะครับ ประมาณปี 2540 ได้มั้งครับ อำเภอวัดดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะ องค์นี้ก็ได้ไปทำบุญที่วัดดอนตูม ฝังลูกนิมิตนะครับ ก็ จะมีความเก่าดินเก่านะฮะ ของเสริมของเก๊มีเยอะนะฮะที่มันไม่ใช่ทันยุคนะฮะองค์นี้ทันยุคนะฮะเป็นลูกรักอีกผมอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็คือ ตอนที่ผมได้มานี่ผมมีความศรัทธาผมอ่านหนังสือพระ แล้วผมก็ ไม่มีรถนะฮะผมก็ติดรถคนแถวบ้านไปอ่ะพอก็เขาขับรถพาไปแล้วคนที่พาตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว ชื่อแสงชัย ส่วนหลวงปู่แย้มก็มรณภาพไปแล้ว มันก็มีความทรงจำนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ กุมารทองนะครับหลวงปู่แย้มนะครับสมัยก่อนนะฮะจะปลุกเสกนะฮะ7 เสาร์ 7 อังคารนะหรือว่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าตอนที่ผมไปเช่าสมัยก่อนหลวงปู่แย้มจะปลุกเสกทีหนึ่งไตรมาสนะเข้าพรรษาแล้วออกพรรษาออกถึงให้บูชากุมารทองเพราะว่า สมัยก่อนวัดหลวงปู่แย้มวัดสามงามนี่ไม่ได้ดังนะไม่ได้เจริญนะเดินทางไปด้วยความยากลำบากนะครับ เพราะว่า เป็นดินแดงๆครับ วัดสมัยก่อนมีวัดดังๆเยอะครับหลวงปู่แย้มก็ จะมีหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ แล้วก็หลวงพ่อพุธหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามเลยฮะเส้นนครปฐมมีพระเก่งๆเยอะนะยุคนั้นฮะหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมอะไรเงี้ยผมก็ไปมาหมดเลยนะฮะ แต่ไปทันไม่ทันบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะมาวัดสามงามนครปฐมมาหาหลวงปู่แย้ม มีช่วงหนึ่งผมก็ไปหาหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะฮะไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่า เป็นประสบการณ์เป็นเรื่องเล่าความทรงจำให้ฟังดีกว่าว่าผมสมัยก่อนไปหลวงพ่อหลิวหลวงพ่อหลิวผมก็มีเยอะนะฮะ ผมไปตั้งแต่หลวงพ่อมีชีวิตอยู่เช่ามาใส่ตั้งแต่หลวงพ่ออยู่จนหลวงพ่อมรณภาพไปฮะ ส่วนกุมารทองนะฮะองค์นี้นะฮะ มีความผูกพันกับผมนะผมอุ้มขึ้นอุ้มลงมากผมชอบมากครับ ผมชอบเนื้อโลหะนะครับ ผมตั้งชื่อว่าฉัตรแก้วเพราะว่าผมชื่อฉัตรชัยฮะ จะได้มีความผูกพันกันครับเหมือนเป็นพ่อลูกกันครับ จริงผม ตอนสมัยก่อนทองบาทละ 5,000 อะไรเงี้ย เขาจะเข้าเช่ากุมารทององค์หนึ่ง500นี่ก็ยังแบมือขอตังค์แม่อยู่เลยครับไปวัดก็ลำบากต้องติดรถคนนู้นคนนี้ไปฮะต้องมีความศรัทธา อย่างแรงกล้านะเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตไม่มีทาง Facebook ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ไปวัดก็ไม่ได้รวยนะครับวัดก็ไม่ได้ดังนะวัดเพิ่งมาดังช่วงตี 10 2553มันช่วงออกรายการตี 10แล้วนั่นแหละช่วงนั้นอ่ะ กุมารทองนี่แทบจะต่อคิวไม่มีกุมารทองที่วัดเลยครับไปก็หมดนะต้องจองคิวกุมารทองนะถึงจะได้กุมารทองนะ ไอ้เรื่องเล่านี่ครับผมเอาเรื่องประสบการณ์จริงที่ผมประสบเจอกับตัวเองนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า ผมอยากแบ่งปันความรู้ดีกว่าเอาความจริง เอาชีวิตจริง อะไรที่มันเป็นความจริงอ่ะความจริงใจดีกว่าเวลาคุยกันเราต้องคุยเรื่องจริงเราไม่ใช่แบบ make sense หรือว่า แต่งเรื่องขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ตอนที่ผมไปนะผมก็ ไปหาหลวงปู่แย้มชอบให้ไปให้ท่านจานกระหม่อมให้นะยุคเก่าๆนี่จานกระหม่อม ผมเสียดายอยู่อย่างเดียว ผมจะไปสักยันต์ กับหลวงปู่ แล้วเพื่อนผมไม่ยอมรอผมเพื่อนผมคนนครปฐมอ่ะมันบอกว่าอย่าสักเลยโรคเอดส์มันเยอะนะอย่างงู้นอย่างงี้เข็มนะเขาสักนะเลือดสาดเลยนะอย่างงู้นอย่างงี้ ก็เลยไม่ได้สักเพราะว่าเพื่อนผมมันไม่ยอมรอผมเพราะผมติดรถไปแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยมีเงินหรอก เป็นเด็กของเงินแม่อยู่เลย สะสมเพราะใจรัก แล้วก็อ่านหนังสือพระอะไรเงี้ย ที่ผมมาเล่าเนี่ยผมเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์นะและการเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่ศรัทธานะว่า ในการที่ชอบกุมารทองเนี่ยมันต้องศึกษามันต้อง เรียนรู้จากคนที่เขาไปวัดจริงๆประสบการณ์จริง บางคนนะครับผมไม่ใช่บูลลี่นะครับเกิดไม่ทันยุค ยังไม่เคยเจอหน้าหลวงปู่แย้มเลยจะมาขายกุมารทองแล้ว ก็ถ้ามันขายของแท้นะ ผมก็สนับสนุนนะ แต่ถ้าเกิดว่า ทำไม่ถูกต้องแล้วหลวงปู่แย้มเขาไม่ชอบนะครับคนที่ขายกุมารเก๊กุมารปลอมกุมารเสริมอันนี้ผมพูดให้เข้าใจเฉยๆผมมาเล่าเรื่องของผมต่อดีกว่าเรื่องคนอื่นผมไม่อยากจะยุ่ง แล้วกุมารทององค์นี้ มันก็มีประสบการณ์นะก็มาให้โชคให้อะไรครับผมแต่ก่อนผมเช่าไม่เยอะผมเช่า 3-4 องค์ 4-5 องค์เองแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าไอ้ห่าชอบทำหาเยอะทำไมเยอะๆชอบไปขายยังไง ผมก็ไปเจิม ขนาดผมจำได้เลยนะผมยกกุมารไปตอนนั้น 7-8 องค์เองมั้ง5 องค์เอง หลวงปู่แย้มไม่เจิมให้ผม ผมเลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม หลวงปู่ทำไมไม่เจิมกุมารให้ทองให้ผม ผมหยิบไปทั้งกล่องนั้นแล้วผมไปตั้งแล้วผมก็นั่งพิงเสาน้ำมันต้นหนึ่งที่วัดสามง่ามถ้าใครไปวัดใครจะรู้ว่าต้นนั้นก็ยังอยู่ หลวงปู่แย้มเจิมกุมารให้ทุกคน ผมก็นั่งรอจนผมก็นั่งงงทำไมหลวงปู่แย้มไม่เจิมกุมารให้ผม นั่งจนเหลือคนสุดท้ายตอน 6 โมงเย็นผมจำได้เลย 5 โมง 6 โมงเย็นผมก็นั่งงง หลวงปู่ก็กวักมือเข้ามาเข้ามาตอน 2540 กว่านะ ผมก็งงๆผมก็ยื่นไปผมจำได้ผมขับกระบะ Isuzu D-Max รถคันแรกของผม แล้วก็ผมก็ นั่งรอหลวงปู่แย้มก็เจิมนานมากแล้วก็เจิมเรียกจิตเนี่ยฮะเจิมท่านี้ฮะผมทำให้ดูประมาณนี้ฮะ เจิมเรียกเนี่ย เจิมทุกองค์ทุกองค์เนี่ยผมก็นั่งมองเจิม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 แล้วก็มองหน้าผมแล้วก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่า ดีละทีหลังไม่ต้องเอามาเลยนะ มันขังอยู่ละมันดีอยู่ละ เราก็งงว่า ทำไม อ๋อแล้วตอนหลังเลยเข้าใจว่าหลวงปู่แย้มอ่ะไม่อยากให้มาค้าขายวิญญาณไม่อยากให้โตผมคนเดียวนะคนอื่นผมไม่รู้ ว่าจะเรียกผมไอโก้เนี่ย ว่าอย่าขายกุมารอะไรเงี้ยตอนหลังๆผมก็ กุมารที่ผมเช่าที่วัดกระเบิงผมก็เก็บขึ้นหมดทุกองค์ส่วนใหญ่ที่มาแบ่งก็คืออาจจะเป็นของแฟนผมหรือว่าของ FC อะไรเงี้ยที่ เลิกบูชาอะไรเงี้ยและที่มาที่ไปชัดเจนผมก็มาแบ่งปันให้ ผมก็สะสมมานานอ่ะก็มีความรู้อ่ะ ถามว่าดูเป็นไหมก็บางอย่างก็ดูไม่ได้นะมันว่ามันเหมือนกันมันใกล้เคียงกันมันต้อง ความซื่อสัตย์สุจริตคุณธรรมเท่านั้นที่จะทำให้คุณมี ความเจริญถ้าเกิดว่าคุณขายของแท้ของดีนะ ชีวิตดีแน่นอนครับเชื่อผม ก็ กุมารองค์นี้ ก็เสกประมาณเป็นไตรมาสนะกว่าจะได้ เราวนกลับมาที่ตอนที่หลวงปู่แย้มเจิมให้ผมก่อนแล้วหลวงปู่แย้มบอกดีดีทุกองค์แล้วนะไม่ต้องเจิมอะไรเงี้ย ผมก็มองหน้าหลวงปู่ หลวงปู่ก็พยักหน้าแล้วหลวงปู่ก็ลงกระหม่อมให้ผมแล้วผมก็กลับบ้าน จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับเวลาผมไปวัดนะครับ ผมจะให้ ไปอาจจะเช่ากุมารบ้างไม่เช่ากุมารบ้างเพราะว่ามันนั้นก็มีตังก็เช่าไม่มีตังก็ไม่เช่าไปนั่งดูคนอื่นเช่ากุมารบางทีคุณเอากุมารคอหักหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไปขอเขากุมารคอหักอะเขามาคืนวัด ผมก็จะขอเขาแล้วขอเอากลับไปบูชาอะไรประมาณอย่างนี้ครับ แต่กุมารน่ะ มันต้องหมั่นบนหมั่นใช้ไหว้บ่อยๆมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์เราทำบุญเราก็ต้องแบ่งบุญให้คาถาที่ให้มาก็ต้องท่องเช้าท่องเย็น หลวงปู่สั่งตลอดอะหมั่นบนหมั่นใช้ใช้ได้ผลแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พยายามจะมาเล่านะเพราะว่ากุมารของผมแต่ละองค์อะมันจะมีสตอรี่มันเหมือนกับว่ามีเรื่องราวผมหยิบขึ้นมาแต่ละองค์เนี่ย มันก็จะมีเรื่องเล่าว่า ที่มาขององค์นี้มาจากไหน เช่ามาได้ยังไง ภาพผมเป็นคนจำภาพความทรงจำวัยเด็กแม่น แล้วผมมีกุมารตอนนี้ก็ เล่าได้ทุกวันนะฮะ ก็ถ้าใครฝาก ใครติดตามใครอยากฟังเรื่องเล่าผมก็มาฟังเป็นความรู้ สนุกสนุก แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้กันนะ ก็ รุ่นนี้ก็มีของเกเยอะนะครับดินมันจะต้องประมาณอย่างนี้นะดูไว้ ดินต้องประมาณนี้ รอยจานเนี่ยหมึกมันจะไปหมึกมันจะแบบ เฉพาะรุ่น คนที่มีเขาจะรู้ว่าของแท้หมึกมันจะต้องอะไรไงเป็นยังไง รอยจานที่ทันยุคมีใครบ้างยุคนั้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลวงปู่แย้มจานนะจานอักขระแล้วดูง่าย แต่ถามว่า รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ถ้าพูดถึงว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์กว่าไม่จริงนะฮะเวลาผมไปวัดนะครับ จะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ หลวงปู่ไม่เคยพูดนะครับรุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดนะผมขอพูดเลยนะใครที่พูดว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดนะ มันไม่จริงผมว่ากับหลวงปู่คุยกันบ่อยผมถามหลวงปู่ครับ อ่ะกุมารจำเป็นต้องรุ่นนั้นรุ่นนี้สุดยอดไหมผมก็มีเกือบทุกรุ่นนะฮะ ก็หลวงปู่ก็จะชี้ไปที่ตู้ไปเช่าที่เอาตรงนู้นอ่ะแล้วก็เจิมให้ผมอาจจะชอบอันไหนก็ได้ที่หลวงปู่เจิมให้เห็นกับตาเนี่ยปลุกเสกให้เห็นกับตาเนี่ยผมชอบพิสูจน์ได้ผมไม่ชอบมโน ผมไม่ชอบแบบว่าฟังเขาเล่าว่าเกิดไม่ทันแล้วทำอวดรู้อะไรผมไม่ชอบผมต้อง สโลแกนผมเช่าที่วัดรับกับมือเห็นกับตา อันนั้นผมเชื่อพิสูจน์ได้ไม่ใช่ว่าเอ้ยอันนั้นอันนี้สุดยอดไม่จริงครับ เพราะผมก็มีกับทุกรุ่นฮะผมไปทำบุญวัดตลอดครับไปทำบุญอนุโมทนาผมก็มีเยอะจนน้องเขาขอว่าพี่ ไปอนุโมทนาเขาจะมาเก็บภาษีกับวัดคือจะไม่ออกให้ผมก็ไม่ตอนหลังก็ไม่เอาถ้าเกิดเอามาก็คงเยอะอะ คนเป็นสะพานบุญช่วยคนอื่นเช่าก็เยอะ อย่างสมัยก่อนใครอยากได้กุมารทองผมก็เลยบวกกำไรนะค่ารถค่าส่งผมก็ค่ากุมารก็ส่งให้เป็นสะพานบุญให้ ก็ เอาความชอบสะสมเนี่ยบางทีก็ไปเช่าที่วัดแล้วก็ ตอนหลังผมก็มาเปิดร้านกุมารทองอะไรเงี้ยก็เอาความชอบความสะสมเนี่ยก็เช่าที่วัดแล้วกับมือแล้วก็แบ่งปันพลศรัทธาตอนหลังก็ ผมไม่ได้ผลิตเองอ่ะมันก็หมดตามกาลเวลาอาจจะมีน้อยถ้าใครอยากได้ถ้าผมมีพอมีแบ่งปันได้หรือผมได้มาจาก FC ผมก็จะแบ่งปันให้ก็ค่อยมาคุยกันรายละเอียดยิบย่อยใน inbox หรืออะไรอย่างนี้ก็ทักกันมานะแต่ขอให้คนที่ศรัทธาอยากได้ไปบูชาจริงๆนะเพราะผมก็ไม่ได้มีกุมารหรือนางกวักหรือชูชกเลยพระศรีแสลงแงงอะไรเงี้ยเยอะที่จะแบ่งปันทุกคนนะ ผมจะเลือกให้คนที่เขาศรัทธาดีกว่า ส่วนใครที่ได้จากผมไปก็บูชาดีๆฮะอย่าไปขายเลยเสียดายฮะของแท้มันหายากครับ แล้วก็ ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ กุมารนะฮะ ต่อไป ก็ จะแท็กไว้ในแฮชแท็กไว้ใน YouTube อะไรเงี้ยก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากหัวใจนะครับเข้ามาดูด้วยกันนะครับ แล้วก็เผยแพร่บารมีหลวงปู่แย้มนะครับ ยังไงก็ คิดถึงผมคิดถึงหลวงปู่แย้มไปวัดก็ทำบุญ นะครับกับวัดนะครับ ก็ ไปไหว้หลวงพ่อเต๋หลวงปู่แย้มกันบ้างนะครับผมก็ไปนะครับทุกถ้ามีโอกาสว่างผมก็แวะเวียนไปนะครับของหลวงปู่แย้มนะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับผมยืนยันได้เลยครับจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่จะองค์เล็กองค์ใหญ่เงี้ยพกพาเงี้ย ถ้าเป็นหลวงปู่แย้มเสกหลวงปู่แย้มเจิมเงี้ยแป้งเงี้ย ขลังแน่นอนครับใครจะมาพูดอะไรผมไม่เชื่อหรอกครับผมเอาตัวผม เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเป็นนักทดลองฮะหลวงพ่อองค์ไหนเก่งเนี่ยผมอ่านหนังสือพระเนี่ยผมไปหามาทั่วฮะลงหน้าทองลงอะไรเงี้ยผมก็ไปลงหมด จะอะไรเงี้ยผมไปศึกษามาหมดฮะก็เกจิที่เก่งๆก็มรณภาพไปเยอะแล้วฮะปัจจุบันก็ พูดจริงๆนะตั้งแต่หมดหลวงปู่แย้มไปอ่ะก็หมดใจอ่ะก็จบที่หลวงปู่แย้มองค์เดียวครับไม่ไปหาใครทั้งนั้นนะครับ ไปก็อย่างมากก็ไปทำบุญกับวัดนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ มันก็ดึกเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับก็จะมาเล่าทุกวันนะครับ จะพยายามนะครับมาเล่าแล้วถ้าเกิดใครไม่ทันนะครับก็ติดตามก็ใน YouTube นะฮะ ก็ยังไงก็สวัสดีครับ